อุตสาหกรรมยานยนต์กำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของนวัตกรรม ความยั่งยืนและการออกแบบล้ำสมัยและหนึ่งในรถยนต์ที่ผู้คนรอคอยมากที่สุดที่กำลังเป็นข่าวคือ Honda HR-V สองพันยี่สิบห้า Honda สร้างชื่อเสียงมาโดยตลอดในเรื่องความน่าเชื่อถือ ความคุ้มค่าและความประหยัดแต่ HR-V สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อก้าวข้ามขอบเขตและตอบโจทย์ผู้ขับขี่ในยุคปัจจุบัน รถรุ่นใหม่นี้ไม่ได้เป็นเพียงการอัปเดตเล็กน้อย แต่มันคือการปฏิวัติที่สะท้อนถึงรสนิยมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป ความต้องการเทคโนโลยีที่ฉลาดขึ้น และความตระหนักรู้ด้านสิ่งแวดล้อมที่เพิ่มสูงขึ้น HR-V สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาเพื่อดึงดูดลูกค้าหลากหลายกลุ่ม ตั้งแต่วัยทำงานที่ต้องการรถประจำวันดีไซน์สวย ครอบครัวขนาดเล็กที่ให้ความสำคัญกับพื้นที่ ความสบายและความปลอดภัยไปจนถึงคนรักการผจญภัยที่ต้องการรถอเนกประสงค์ที่พร้อมสำหรับทุกเส้นทาง สิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาเมื่อมอง HR-V สองพันยี่สิบห้า คือดีไซน์ภายนอกที่ล้ำสมัยและทรงพลัง ตัวถังถูกออกแบบใหม่หมดด้วยเส้นสายที่คมชัด สร้างบุคลิกที่ดุดันแต่ยังคงความหรูหรา Honda ให้ความสำคัญกับการทำให้ HR-V มีเอกลักษณ์โดดเด่นบนถนนขณะเดียวกันก็มุ่งเน้นด้านอากาศพลศาสตร์เพื่อเพิ่มสมรรถนะและความประหยัดน้ำมัน ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ผสานเข้ากับไฟหน้าเลดทรงเพรียวที่ให้ทัศนวิสัยยอดเยี่ยมในเวลากลางคืนและยังสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่มองเห็นได้แต่ไกล ฝากระโปรงถูกออกแบบให้มีมิติที่สปอร์ตขึ้น กันชนหน้ามีช่องดักลมและแถบสีเงินที่เพิ่มบุคลิกแข็งแรง ด้านข้างโดดเด่นด้วยซุ้มล้อที่ชัดเจนล้อมรอบล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ทั้งสวยงามและมั่นคง ระยะความสูงจากพื้นเพิ่มความพร้อมในการลุยทั้งในเมืองและนอกเมือง ด้านหลังยังคงแนวทางการออกแบบที่ล้ำสมัยด้วยไฟท้ายเลดแบบเส้นเรียวยาวพาดเต็มความโดดเด่นอยู่ที่แถบสีดำตรงกลางที่ประทับโลโก้ Honda กันชนท้ายดีไซน์สปอร์ตพร้อมแถบสีเงินและดำที่ดูแข็งแรง สปอยเลอร์หลังคาและเส้นหลังคาที่ลื่นลมช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ ส่งผลต่อทั้งความประหยัดและความเงียบภายในห้องโดยสาร เมื่อเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความล้ำสมัยและความหรูหรา พื้นที่กว้างขวางโปร่งสบายเสริมด้วยหลังคากระจกพาโนรามาที่เปิดรับแสงธรรมชาติ วัสดุที่ใช้เน้นคุณภาพสูงไม่ว่าจะเป็นหนังแท้การเดินด้ายละเอียดอ่อนหรือการตกแต่งด้วยโลหะที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม HR-V สองพันยี่สิบห้า จึงไม่ใช่เพียงรถ SUV เริ่มต้นอีกต่อไปแต่เป็นรถที่มอบประสบการณ์ใกล้เคียงกับรถหรูในราคาที่เอื้อมถึงได้ เทคโนโลยีคือหัวใจสำคัญของห้องโดยสาร จอสัมผัสความละเอียดสูงขนาดใหญ่ถูกติดตั้งกลางแผงคอนโซล รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแผงหน้าปัดดิจิทัลสามารถปรับแต่งได้ ให้ข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนตั้งแต่ความเร็วระบบนำทางไปจนถึงการแจ้งเตือนด้านความปลอดภัย คอนโซลกลางถูกออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่าย พร้อมที่ชาร์จไร้สายพอร์ต ยู เอส บี ซี และพื้นที่เก็บของมากมาย เบาะนั่งได้รับการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับทั้งแบบหนังแท้เบาะปรับอุ่นและระบายอากาศเบาะหลังให้พื้นที่กว้างและยังคงมีระบบ Magic Seat ที่พับได้หลายรูปแบบเพิ่มความอเนกประสงค์ในการขนของ ไม่ว่าจะเป็นสัมภาระครอบครัวหรืออุปกรณ์แคมป์ เอช อาร์ วี สองพันยี่สิบห้า ก็ปรับใช้งานได้ตามความต้องการ ขุมพลังมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินที่ประหยัดและรุ่นไฮบริดที่จับคู่ระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าให้สมดุลระหว่างสมรรถนะและความประหยัด การเร่งแซงทำได้อย่างนุ่มนวลปล่อยมลพิษต่ำและช่วยลดค่าใช้จ่ายในการใช้งาน บางตลาดยังมีข่าวลือเกี่ยวกับรุ่นไฟฟ้าล้วนที่กำลังพัฒนา ซึ่งจะเป็นการสอดคล้องกับเป้าหมายระยะยาวของ Honda ในการมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน สมรรถนะการขับขี่ได้รับการปรับจูนช่วงล่างให้เหมาะสมทั้งในเมืองและทางไกล พวงมาลัยตอบสนองแม่นยำการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารดียิ่งขึ้น มอบประสบการณ์การเดินทางที่เงียบสงบและสบายใจ ด้านความปลอดภัย เอช อาร์ วี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมชุดเทคโนโลยี Honda Sensing รุ่นล่าสุดที่รวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยประคองรถในเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติการจดจำป้ายจราจรระบบเตือนมุมอับสายตาและระบบช่วยเตือนขณะถอยหลังทำงานร่วมกับกล้องและเรดาร์ที่พัฒนาขึ้นใหม่ เพื่อสร้างความมั่นใจสูงสุดในการเดินทาง ด้านการเชื่อมต่อ เอช อาร์ วี สองพันยี่สิบห้า รองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ Over the Air ทำให้รถได้รับฟีเจอร์ใหม่ๆ โดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการมีระบบ Wi-Fi Hotspot ภายในรถให้ผู้โดยสารเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ทุกที่ พร้อมชุดเครื่องเสียงระดับพรีเมียมที่สร้างบรรยากาศความบันเทิงเหนือระดับ รุ่นไฮบริดยังช่วยประหยัดน้ำมันได้อย่างยอดเยี่ยม เหมาะกับสภาพตลาดที่ราคาน้ำมันผันผวน และเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม Honda ยังคงตั้งราคาให้เข้าถึงง่าย โดยคาดว่าจะมีหลายเกรดตั้งแต่รุ่นมาตรฐานที่ครบครัน ไปจนถึงรุ่นท็อปที่อัดแน่นด้วยออปชั่นหรูหรา ตลาด เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัดกำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง และ เอช อาร์ วี สองพันยี่สิบห้า จะมีบทบาทสำคัญในกลยุทธ์ระดับโลกของ Honda เพราะมันผสมผสานความคล่องตัวในการใช้งานในเมืองเข้ากับความอเนกประสงค์ของรถ เอส ยู วี ได้อย่างลงตัวขนาดกระทัดรัดใช้งานง่ายแต่ภายในกว้างขวาง เหมาะทั้งสำหรับครอบครัวและนักเดินทาง เอช อาร์ วี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่การสืบสานตำนานของรุ่นก่อนหน้า แต่มันยกระดับมาตรฐานใหม่ด้วยดีไซน์ล้ำสมัย เทคโนโลยีล้ำหน้าขุมพลังที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และความอเนกประสงค์ที่เหนือกว่า Honda พิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งว่ารถยนต์ไม่ได้เป็นเพียงพาหนะ แต่เป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์ที่สะท้อนถึงคุณค่าและวิสัยทัศน์ของผู้ขับขี่ เมื่อ เอช อาร์ วี สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวอย่างเป็นทางการมันจะไม่เพียงแต่ดึงดูดสายตาด้วยรูปลักษณ์เท่านั้น แต่ยังสร้างความประทับใจด้วยวิธีที่มันสะท้อนอนาคตของการเดินทางอย่างชัดเจน นี่คือรถที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อคนรุ่นใหม่ที่ให้ความสำคัญกับสไตล์ นวัตกรรมและความรับผิดชอบต่อโลกและสำหรับ Honda แล้ว เอช อาร์ วี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นแค่รถรุ่นหนึ่งแต่มันคือหน้าต่างสู่อนาคตขององค์การขับขี่ที่ทุกคนรอคอย